ซ่อนเงินระดับเทพ น้าค่อม ซุกเงินเป็นล้านจนได้ป้ายแดง ขึ้นโรงพักประกันเมีย โจษจันทั้งสน.งานนี้มีแฉหมดเปลือก แม่เอ๋ สุดจัดย่านนิมิตใหม่ ซ่อนเงินไว้ที่ไหน ทำยังไง เปิดบ้านให้เมียน้าค่อมเมาท์ในเดอะเมียคนที่สอง แม่เอ๋ โดยแม่เอ๋เมียรัก เมาท์เผาขนน้าค่อมชวนชื่น สามี เรื่องซ่อนเงินที่อำกันนักกันหนาว่า เรื่องจริงซ่อนตั้งแต่รายได้ยังน้อยๆ เจอทีครั้งละ สองถึงสาม หมื่น โดยเฉพาะตามกระปุกเกียร์ หลังๆมาท้ายรถ ใครห้ามแตะ จะวางรองเท้าเต็มไปหมด จะซ่อนเงินไว้เต็ม แบงค์ยี่สิบ แบงค์ร้อย แบงค์พัน เดี๋ยวนี้เหนื่อยแล้ว ปล่อยๆไป เงินที่ปล่อยๆ เขาก็เอามาซื้อรถป้ายแดงให้เรา เลยไม่ว่าอะไรแล้ว ซ่อนเงินได้เป็นล้าน ผัวฉันเนี่ยบอกเลยไม่ธรรมดา สมัยไม่มีเงินเล่นลิเก เอาฉากลิเกมาทำห้องนอน ยังเอาเงินซ่อนในกางเกงในได้เมียเมาเอง น้าค่อมขึ้นโรงพักประกันเมีย โจษจันทั้งสน.เผยวีรกรรมเมียที่ผัวต้องขึ้นโรงพักประกันตัว แม่เอ๋เล่าวีรกรรมตัวเอง เคยเล่นบิงโกจนโดนจับ น้าค่อมซึ่งเป็นตลกโด่งดังแล้วต้องขึ้นโรงพักประกันตัวเมีย เขาก็ขำกัน ตอนนี้ยังเป็นที่โจษจันกันเลยที่สน.คันนายาว แต่เราไม่ได้เล่นเป็นอาชีพ อยู่กันมาสามสิบกว่าปี ผ่านเรื่องร้ายเรื่องดี เมียใช้ไม้แข็งกับผัวบ้าง ผัวแจ้งตำรวจจับเมียบ้าง ร่วมทุกข์ร่วมสุข ภรรยาบอกตอนนี้น้าค่อมอายุหกสิบกว่า ห่วงเรื่องสุขภาพ เขาเคยป่วยหนักมาก เราเครียดมาก จากแข็งแรงมาล้มแบบนี้ ตอนนี้ก็ดูแลสุขภาพแม่เอ๋ยังแนะนำการครองคู่ จะทำอะไรให้รู้จักยับยั้งชั่งใจ คิดถึงตัวเอง ดูผู้ชายที่จะมาดูแลเราได้ ผู้หญิงต้องรักนวลสงวนตัว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ